สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมชาวพฤษภจะอยู่ในสถานการณ์ที่แฮปปี้นะคะ มีเกี่ยวกับเรื่องของขวัญและกำลังใจจากครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ หรือคุณเองนะคะ จะเป็นผู้นำเป็นที่พึ่งของครอบครัว พร้อมที่จะให้ความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวได้อย่างดีนะคะ ถือว่ามีพลังบวกนะคะ ที่ได้รับจากครอบครัวหรือความสัมพันธ์ค่อนข้างมากนะคะ เรื่องของการทำงานนะคะ หลายคนก็จะมีความอบอุ่นหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานที่รู้ใจเข้าอกเข้าใจกันพร้อมที่จะช่วยเหลืออุปถัมภ์ซึ่งกันและกันนะคะ หน้าที่การงานก็ถือว่ากำลังไปได้ดีนะคะ ไม่มีเรื่องน่าเป็นห่วงมากนะคะ บางคนอาจจะมีเวลาแบ่งให้กับครอบครัวหรือว่าได้ดูแลพวกพ้องบริวารมากขึ้นอีกด้วยนะคะ เป็นสัปดาห์ที่คุณจะทำงานอย่างแฮปปี้นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่ได้หวือหวามากนักนะคะ สัปดาห์นี้ยังไม่เด่นนะคะ ที่จะลงทุนธุรกิจหนักๆนะคะ หรือใครที่อยากเปิดร้านขยับขยายธุรกิจช่วงนี้อาจจะเลี่ยงไปก่อนนะคะ อาจจะเน้นในเรื่องของการจัดหาทีมงาน หรือว่าเพื่อนฝูงบริวาร หรือว่า partner ที่จะมา หุ้นกับเราหรือลงทุนกับเราไปก่อนนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่าราบรื่นดีขึ้นนะคะ มีโอกาสได้ใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็ซื้อของให้กับครอบครัวหรือซื้อของให้กับตัวเองด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ชาวพฤษภพร้อมที่จะลุยงานทุกอย่างอย่างเต็มที่นะคะ มีขวัญและกำลังใจมากขึ้นนั่นเองคนโสดนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ คนที่คุณแอบปลื้มแอบชอบก็อาจจะชอบคุณเช่นกันนะคะ ใครที่โสดนะคะ ก็มีโอกาสสละโสดได้นะคะ หรือบางรายที่แฮปปี้กับชีวิตโสดนะคะ คุณก็จะได้เดินทางท่องเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ได้เที่ยวธรรมชาติหรือว่าได้พบเจอเพื่อนฝูงนะคะ ทำให้คุณมีช่วงเวลาที่มีความสุขในสัปดาห์นี้ได้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ มีความมั่นคงทางใจระหว่างกันนะคะ มีความจริงใจ แล้วก็พร้อมที่จะมอบความสุขความรักให้กันและกัน ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้สำหรับชาวพฤษภค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ